สอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Clear Blast นะเป็นแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะวันนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Clear Blast นะเป็นแอปพลิเคชันหาเงินใหม่ล่าสุดนะครับใครที่ต้องการหารายได้ออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันเล่นเกมนะครับแอปนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับในส่วนการหารายได้จากแอปเล่นเกมนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับวิธีการใช้งานของเขาก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับและช่องทางการสร้างรายได้ก็คือมีการเล่นเกมแล้วก็การทำภารกิจของงานนะครับ ช่องทางการถอนเงินมีอยู่สองช่องทางคือการถอนเหรียญ สีเหลืองตรงนี้กับการถอนเงินเขียวนะครับผมนะ มาดูการเล่นเกมของเขานะครับก็คือเป็นเกม ประมาณนี้ทุกคนนะก็คือว่าเราเอาสีที่เรามีอยู่นะครับไปปาให้โดนสีที่มันเหมือนกันนะครับจำนวนครั้งคือสามสิบครั้งด้วยกันนะครับและเราก็ยังมีในส่วนของ เครื่องมือพิเศษนะครับสามารถใช้ได้ตรงนี้ทุกคนนะก็เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษตรงนี้ได้ทุกคนอ่าประมาณนี้ทุกคนนะ เราใช้เครื่องมือพิเศษปั๊บนะครับเราก็อ่า เราก็สามารถที่จะเล่นต่อไปได้เลยนะครับตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะใช้เครื่องมือพิเศษต่อไปได้นะครับตรงนี้เนาะก็มันไม่จำกัดในการใช้นะครับ ในส่วนของเครื่องมือพิเศษนี้แต่ละครั้งที่เราจะใช้ต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับเราถึงจะสามารถใช้ได้นะครับตรงนี้ทุกคนเนาะ นี่ทุกคนปั้มนี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้ถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็คือว่าเราต้องกดรับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอถึงจะสามารถที่จะใช้เครื่องมือพิเศษอันนี้ต่อได้นั่นเองนะครับผม นี่ทุกคนนะโอ้โหมันก็ไม่ใช่ว่าเล่นยากทุกคนในสองเกมนี้ด่านนี้ทุกคนนะ นี่นะครับอันนี้ก็ยิงไปอ่ามันก็ไม่หล่นนะเมื่อกี้เนาะ นี่ทุกคนนะก็หล่นลงมาแล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนได้ทุกคนนะเปลี่ยนได้นะครับนี่ทุกคนนะ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนนะเราก็กดเปลี่ยนได้นี่ทุกคน ก็เสร็จสิ้นนะครับเราก็ได้สามดาวด้วยกันนะ เราได้สามดาวเราจะได้คะแนนตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับตัวนี้เขาบอกว่า ถ้าหากว่าเรานั้นกดจ่ายค่าผ่านด่านนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเราก็ต้องจ่ายหกบาทเป็นเงินเขียวนะแต่ถ้าเรากดยิงปืนใหญ่เราก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเราจะได้รับเหรียญประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับก็ให้เรากดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ และนี่คือเป็นเหรียญที่เราได้รับมานับกดคำว่าฉันเห็นนะครับทีนี้เราก็สามารถเล่นต่อไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือกดเล่นเกมต่อไปได้เลยโอ้โหด่านนี้ทุกคน เยอะมากนะครับในส่วนของอตัวบอลลูนนะครับอ่าเราก็ ปาไปแบบนี้เลยทุกคนนะ ผมก็ยิงต่อไปเลยอันนี้ไม่แน่ใจจะตรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ได้ไหมอ๋อ นี่ทุกคนนะแต่ถ้าว่ามันมันไม่หลุดนะเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นแนวตั้งนะครับผมมักจะใช้จรวดนะครับเพราะว่ามันจะยิงแนวตั้งไปแล้วก็จะโดนเกือบทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็คือกดจรวดได้เลยแล้วก็ยิงไปเลยทุกคนแบบนี้ทุกคนนะเห็นไหม มันก็จะหมดไปนะในส่วนของตรงนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะใช้ต่อก็ใช้ต่อได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็ผมจะใช้สีม่วงเพราะว่าผมมีสีม่วงอยู่ถ้าอันไหนมันไม่เห็นแบบนี้ทุกคนนะเราสามารถที่ใช้จรวดแทนได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ อันนี้ผมใช้ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ทุกคนได้สีม่วงอ่ะตรงนี้เราก็ใช้จรวดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ใช้จรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ทุกคนปั้งนี่ทุกคนก็หมดทั้งแถวเลยนะครับเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตรงนี้สีแดงสีม่วงนะครับ แล้วก็สีม่วงได้อยู่นะครับผมสังเกตว่าตอนนี้คะแนนผมนะก็เต็มสามดาวแล้วทุกคนคือถ้าเต็มสามดาวเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนนะเราแค่เล่นตามเกมตรงนี้เลยทุกคนเพราะว่าอ่าเราถ้าเราได้สามดาวคือเราก็จะมีโอกาสที่ อ่าจะทำให้เรานั้นอ่าได้คะแนนเยอะกว่านั่นเองทุกคนนะ นี่ทุกคนนะก็ผ่านไปดีๆนะครับก็รับไปสี่ร้อยเจ็ดสิบต่อไปนะครับ ส่วนภารกิจรายวันนะครับนี่ทุกคนนะหกร้อยสิบห้าคะแนนนะครับเราก็ทำต่อได้เลยนะครับอันนี้คือเวลาออนไลน์นะครับก็รับไปเลยนะครับแล้วก็การเชิญเพื่อนนะให้ครบห้าคนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็การดาวน์โหลดแล้วก็เล่นวิธีการทำก็คือกดคำว่าที่จะเสร็จสิ้นแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดอยู่นี้แล้วก็ดูวิดีโอนะครับให้จบหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับผม หลังจากที่เราดูจบแล้วนะครับลองกดคำว่าเข้ารับเลยนะครับนี่ทุกคนมันจะพามาตรงนี้แล้วก็กดย้อนกลับไปเนาะส่วนใหญ่คือถ้าว่าเป็น ad ประเภทนี้ส่วนใหญ่คือจะไม่ผ่านทุกคนนะเห็นไหมมันต้อง ad เป็น ad ที่เกี่ยวกับอย่างเช่น Lazada อะไรพวกนั้นถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะผ่านทุกคนเราดูให้จบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะตรงนี้เราก็กดติดตั้งนะครับแล้วก็กดย้อนกลับไปไม่ต้องกดติดตั้งจริงๆนะแค่กดปุ่มอย่างเดียวแล้วก็กดข้างบนขวามือนะครับผมนะให้มันขึ้นกากบาทนะครับหรือไม่ก็กดปิดนะครับนี่ทุกคนทีนี้เราก็ทำภารกิจผ่านเลยทุกคนนะแล้วก็รอประมาณห้านาทีก็จะได้คะแนนไปเก้าสิบห้าคะแนนกับสิบห้า สิบห้าบัตรสีฟ้าด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะส่วนตรงนี้คือเป็นการทำภารกิจการเล่นเกมผ่านห้าด่านด้วยกันเนาะห้าด่านคือต้องได้สามดาวติดต่อกันต้องได้สามดาวรวมกันทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะครับเราถึงจะได้รับรางวัลตรงนี้เนาะส่วนนี้คือการเล่นเกมให้ผ่านไปทั้งหมดสิบห้าด่านด้วยกันแล้วก็ดูวิดีโอสะสมให้ได้ครบสิบวิดีโอด้วยกันอันนี้คือดูวิดีโอแต่ละครั้งนะครับผมนั่นคือดูหนึ่งครั้งรับไปสามสิบเหรียญกับสี่คะแนนสีฟ้านะครับแล้วก็คือกดคำว่าที่จะเสร็จสิ้นแล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูจบแล้วเราก็จะได้ไปสามสิบเหรียญกับสี่คะแนนสีฟ้านะครับกดฉันเห็นไปนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของ ภารกิจเกี่ยวกับความสำเร็จห้าครั้งก็คือเรากดเล่นไปปั๊บแล้วก็จากนั้นเราก็อยู่ในหน้าของภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวเราสักครู่นึงตอนนี้ยังไม่โหลดมานะครับผมนะ อ่ะโหลดมาแล้วนะครับ เราก็กดเริ่มไปนะครับทุกคนนะ ถ้าเรากดกากบาทปิดไปนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ภารกิจมันดำเนินการไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เอง กดทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะไม่ทำอะไรได้ไหม ก็ลองกดดูนะครับ อ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะกดเล่นก็ได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าเราไม่ต้องกดเล่นก็ได้ เราแค่อยู่เฉยๆนะครับ ให้ครบประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็กดกากบาทนะครับ เห็นไหมทุกคนนะ ตอนนี้ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะรับเหรียญ แล้วก็รับในส่วนของคะแนนสีฟ้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวดูกันนี่ทุกคนนะ เรียบร้อยทุกคนนะ ใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอสักครู่นึง โอเคทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วทุกคนนี่ทุกคนได้มาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ คะแนนกับ สอง คะแนนสีฟ้าด้วยกัน แล้วก็ทำต่อไปให้ครบ ห้า ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนการเชิญเพื่อนครบ ห้า คนจะได้ธนู หนึ่ง อัน แล้วก็บัตรสีฟ้า สามสิบ ใบด้วยกัน อันนี้คือเป็นงานประจำวันนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรางวัลใหญ่ก็คือเป็นในส่วนของเกมของเกมที่เราเล่นนะ ก็คือเราเล่นตามจำนวนตามภารกิจที่เขาให้ไว้ ก็คือเล่นจนครบ สิบ ด่านสิบห้า ด่านนะ สิบ ด่านก็รับไป ห้าสิบ บาท สิบห้า ด่านก็ ห้าสิบ บาท ยี่สิบ ด่านก็ ห้าสิบ บาทก็เหมือนกันเลยเนาะ เล่นไปเรื่อยๆนะ จนหมดไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่าน รับไปเลยทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้าร้อย บาทด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ นี่คือเป็นคะแนนสะสมนะครับ เป็นเงินสะสม ต่อไปรางวัลดาวก็คือนะ เป็นภารกิจของการสะสมดาวนั่นเองนะครับ เราสะสมดาวครบ ห้าสิบ ดวง รับไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนหนึ่งร้อย ดวงก็ สามร้อยสิบ คะแนนก็คือยิ่งเพิ่มขึ้นทุกคนนะ สูงสุดก็ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ดวงด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราก็ไปลุยกันได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือเป็นส่วนการเชิญเพื่อนนะครับ นี่ทุกคนนะ การเชิญเพื่อนเราก็สามารถที่จะกดคำว่าเชิญเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกเนื้อหานี้นะครับ คัดลอกเนื้อหาหรือจะเปลี่ยนเนื้อหาตรงนี้ก็ได้กดมันก็เปลี่ยนไป จะเอาเป็น คิว อาร์ code ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมให้คนที่เราเชิญนะ หรือคนที่สมัครผ่านลิงก์ของเรามาใส่รหัสเชิญที่เมนูนี้นะครับ เขาจะได้ไปเงินสีเขียว สามสิบ บาทนะครับ นี่ทุกคนนะ ใส่รหัสเชิญของใครก็ได้ จะใส่รหัสเชิญของผมก็ได้เหมือนกันนะครับ จะได้ไป สามสิบ บาทนะครับผมนะ อันนี้คืองานเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับ ดูเหมือนมีภารกิจที่เราทำเมื่อกี้สำเร็จก็คือภารกิจตรงนี้ทุกคน อ่ะ กดเข้าไปเลยรับไปเลยเนาะ นี่ทุกคน แล้วก็เราสะสมบัตรสีฟ้าครบยี่สิบห้า ใบก็คือกดรับดาวได้นี่ทุกคน รับไปหนึ่งดวงนะครับ ก็สะสมครบ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบ ใบนะ ก็สองดวง เจ็ดสิบห้า ใบ สามดวง แล้วก็หนึ่งร้อยใบ คือธนูหนึ่งอันด้วยกันนะครับผม ส่วนคะแนนตรงนี้นะครับ ก็คือต้องเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนาะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากทุกคน คือเป็นการสะสมดาวเหมือนกันเนาะ ให้ครบ อ่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้งด้วยกันเนาะ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ไปเนาะ อืมเห็นไหมทุกคนนะมันก็ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ มันยากตรงนี้ทุกคนนะ การถอนเงินก็คือเมนูตรงนี้ทุกคนเป็นการถอนเงินสี เป็นการถอนเงินสีเหลืองนะครับ อันนี้ทุกคนนะขั้นต่ำอยู่ที่การหนึ่งบาทเนาะตอนนี้นะครับยังหนึ่งบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนแรกตอนที่ผมเพิ่งโหลดมาก็คือหนึ่งบาทเนาะก็มา หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทด้วยกันนะครับ ส่วนการถอนเงินสีเขียวตรงนี้ต้องเป็นสายเชิญเพื่อนที่ผมคิดไว้เนาะแล้วก็ต้องสะสมเงินเขียวให้ได้ สามร้อยยี่สิบ บาท ถึงจะสามารถกดถอนแล้วก็มีภารกิจเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับผมโอเค ทุกคนวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการสอนหาเงินจากแอปพลิเคชัน Clear Blast นะครับแล้วก็การอัปเดตล่าสุดตรงนี้ทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครยังอ่ายังไม่มีเกมที่จะเล่น สามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้นะเป็นแอปฟรีไม่มีการลงทุนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเออลืมบอกเมื่อกี้ทุกคนนะที่มันโผล่มาคือรายชื่อนี่ผมประมาณนี้คือเป็นยอดคนที่ถอนเงินนะคนนี้ถอนไป สี่ร้อยสิบ บาทนะครับผมน่าจะเป็นการถอน สามร้อย อันนี้ทุกคนนะน่าเป็นการถอนเงินสีเขียวนะที่ผมคิดไว้เนาะ ก็ถ้าว่าใครอยากหาเงินเขียวเยอะให้เร็วก็คือเป็นการเล่นเกมเพราะว่าสูงสุด ห้าร้อย บาทนั่นเองทุกคนอ่าคนนี้ก็ สี่ร้อยสี่สิบ บาททุกคนนะที่เขาถอนได้นะครับผมโอ้ถือว่าเยอะมากทุกคนนะโอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ